กลับมาอยู่วัดปู่ 40 สิมาซ้ำโค้งสุดท้ายให้ FC ทั้งสองนะครับท่านผู้ชมถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
แน่นอนเก่า
เอาภาษากลูกนางแน่ มาฟันให้แน่โค้งสุดท้ายน่ะ
ฮะ เอาฟัน
เอาจักเม็ดแน่จักหน่วยแน่
ฮะ เอาหน่วยโอ้
เอาหน่วยเดียว
หน่วยเดียวหน่วยเดียว
ลูกนางแน่
มามามา
บ่ได้เอาสมุดมาเด้เว้ารถ
เว้ารอด
เออ
เอาเม็ดเดียวบ่
เออ
เอา 93 เม็ดเดียว
97บ่พอ
93ติ
กลับแต่ว่ากลับ
93
97 อะนะ
น้ำ
เออ 97นี่สิงามกว่า
บ่ 97มันล่าง มันไปล่างสิ97ก็ตัดแล้วบนนั่น
โอ้ไปตัดออกให้หยัง
<coughs> โอ้ยมันดับนี่เด้นี่เด้เลขดับ
โอ้ยเก่าโอ้ย
นี่เลขดับ
เลข บอกลูกกับบ่ลูกเด้อนี่
โอ้ยคนมีความสุขเนาะ
บอกลูกกับบ่ลูก
นี่ดับ นี่ที่ผ่านมานี่ดับอัน
โอ้ยโมโม
ดับห้าหลักหน่วย ดับห้าหลักหน่วยออก มันดับหน่วยบาดนี้เกียรดับหน่วยน่ะ
โอ้
โอ้ยมันนั่นดิ
เจ้าคือว่าเจ็ดดับอีพ่อบัด
มันนั่นดิพ่อนะ
เกียรดับหน่วยห่วย
ดับหน่วยของข่อยแล้วมันเป็นหน่วย
93บ่ได้ที่พ่อศักดิ์
ฮะ
93บ่ได้ แม่นอยู่บ่
โอ้ยสุดยอดเลย
บ่ภาษากันนั่นดีกว่าได้แก่น79ดีกว่าเด้
เกียรเก้ามันมาอยู่ล่างห่วย
มันสิเป็น94คันแม่นเจ้าเด่นเก้านั่นน่ะ
เก้า
94ก็อาญาลดแล้วนะ
เออมังข่อยมันมา4คันดับเจ็ด
93บ่ได้
เอา
ก็ตัดเจ็ดออกเอา 94หั่นแหล้ว
ก็ 0 1 2 3 4เท่านั้นเลข ใส่เก้านี่เด้0 1 2 3 4
เอานี่ได้กระดาษไหมเอาเขียนแคนจักตัวได้ไหมยัง
ข่อยคือบ่ได้ซื้อ
โอ้ยบ่มีกระดาษ
94
นี่ได้เขียนใส่นี่บ่ได้บ่
เต็มแล้ว เต็มแล้ว
โอ้ยสิซื้อไม่หรอก
มันเอามาสอมา
สมุดอันนี้
ที่ท้ายนั่นบ่
เอาเสียปากกาให้เขียน
คุณเดี๋ยว มาปากกามา
บ่เอาปากกานี่
เดี๋ยวปากกานี่ปากกานี่
มาซะนะ 94บ่น้อบัดนี้ คันเจ็ดดับแม่พ่อ
0129ติดบน
ห้า
ติดบนดี
0129
ติดบนดีงวดนี่
01กับ2กับ9
เอาตัวเดียวไปเล่น
จุดที่เก้า
อีพ่อเพิ่นมักเก้า
บานี้ ตัวใส่มันก็คือ 0 1
อันนี้ก็มักอยู่แต่มัก 97 79 97
2 3
แต่เขาสักบัดว่าอัน
4 7ก็ซัก
93บัดว่าไม่แห้งกว่า
93แห้ง ดึงมาใส่
นั่น
93 เม็ดเดียว
ดึงใส่ 93น่ะ
94บ่เอา
94ก็เอา
เอาเลยนะ
เอานี่เด้บ่เอาองใดเอา
เออ
9 0 9 1 9 2 9 3
พุ่นน่ะ
9 4 นี่เด้
ขนาดได้บอก เม็ดเดียวเด้
เม็ดเดียวเด้น่ะ
เม็ดเดียว
ข่อย
นี่เด้
โอ้ก็93คือเก่า
อยู่ได้น่ะข่อยซื้อไปแล้วสองสามตัว
โอ้เม็ดเดียวอันนี้บนเม็ดเดียวเนาะ
นี่เหรอ เฮ้ยบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
บนอย่างเดียวคือ93
อีพ่อเพิ่นเอาเก้า
90 91 92 93 94เนี่ยนี่เต็มชุดเนาะ
แมน <coughs> เต็มสุด
แต่ว่าเน้นในตัวเดียวคือ93
กลั บน้ำ
เฮ้ยมันสิเป็น94แล้ว4ข่อยมาถ่ายแล้วนะจังถ้าเบิ่งบ่4
กลับนำ แม่นบ่
94ก็อายะคือกัน
อายะคือกัน
เออ
94ก็บ่ลงไว้หลายดอก
แต่กลับน้ำเนาะ
ลงไว้20 บาท
เออ ลงไว้20
49
บาท
เอ้า
<laughs> เอาปะ
มันเมียบ่
ประหัดมันสิไปไสประหัด
พอสิลงไว้เศร้าเศร้าอีพอบ่หือเก่าสี่
ล่องรอด
พอลงแตะ 64 แล้ว
มันสิเมีย โอ้
64น่ะไม่มี
บ่พอ
นี่เด้นี่เด้มันบ่ผิดจักเที่ยนี่ มาจะใช้4กับ6
แต่หลักสิบก็บ่มีหกแต่หลักหน่วยมีแต่สี่ มันบ่มีหก
6บ่มี
บ่
อันนี้ เบิ่งเด้อนี่ จักงวดแล้วตัวนี้ 50
โอ้
04 นั่นเด้อีพ่อ
มันไปนอกขีด เอา
52งวด
โค้งสุดท้ายแล้ว
ข้อยเอาใส่เลขข่อยท้าย
ไปหาจับจองลอตเตอรี่พอสักฟันให้เม็ดเดียวหางเดียว93กลับตัวน้ำมันบ่พอสัก
กลับอยู่
กลับน้ำ
ว่างหันมันบ่กลับแต่ว่าส่วนมากมันก็เก้าหลักสิบ
เฮ้ยสิอดซื้อ94ได้อีพ่อได้บ่เนาะ
เอ้าปูฝันบ่
94ล่องรอด
ปูฝันบ่ครับ งวดโอ้มวดว่าฝันเลย
ข่อยฝันเกี่ยวเพิ่นเลขเพิ่นเข้าเอ้ย
งวดได้บ่ ฝันเกี่ยวปูบ่
ว่างั้นงวดก่อนงวดนี้บ่ได้ฝัน ฮัลโหล
เอาเลขปู
จ้า
บ่มีเวลาฝันเอาปูฝัน บ่ฝันก็ไปเอาเลขคำนวณปูก็ได้
จ้า
เอาพี่น้องเฮาไปเบิ่งเลขคำนวณของปูไปนำกัน โค้งสุดท้ายจ่อจันเข้ามาแล้ว FC ที่บ่ได้เขียนบ่ได้จดไว้ ก็ไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อ เอาสั้นแน่ได้อพี่น้อง ส่วนบนปูก็ให้19 39 49 79 89ปูวงกลมให้เน้นให้ก็คือ19 19 39อันนี้บนได้อพี่น้องบน30งวด ยังไม่หลุด อันนี้แคปหน้าจอไว้ครับผมอันนี้คือบน อันนี้บนได้อพี่น้องอันนี้บน ส่วนล่าง สองตัวล่าง สองตัวล่าง7กับ0หลัก10 7กับ0วิ่งได้ได้อพี่น้อง หลักหน่วยกับ0กับ7 9 0 7 9หลักหน่วย0 7 9ได้อพี่น้องเด้อ0 7 9จับคู่ก็มี7 0 7 7 7 9 7 9 7 9ตรงกันกับบน 00 07 09พี่น้อง แสดงว่า หลักหน่วยนี่มานำกัน07 07 09มานำกันได้ หลักสิบหลักหน่วยเลขมันตรงกันก็เลยเป็น70 77 79 00 07 09พี่น้อง หลักหน่วยหลักสิบตรงกันตัวเดียวกัน ก็เลยเป็น7007ที่แน่ๆก็คือครึ่งค่า พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ บนล่างของปู่40นี่ แคปหน้าจอไว้พี่น้องมันไกลกันบ่ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แนวทางของปู่40โค้งสุดท้าย มื้อแลง4 โมงแลงนี่ ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆด้วยเรื่องแห่งสุผู้สุคน รวยๆเฮงๆสู่ผู้สุคนนะพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน รวยๆ มันๆสู่ผู้สุคน
ได้ของทุกคนไม่น้อยของให้กันลูก
พี่น้องท่านใดก็ได้โชคได้ลาภแล้ว ก็จะลืม มาเปิดดวงกับปู่40เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ FC ท่านใดที่บ่ได้โชค ได้ลาภ มาหมานก็ มาได้เด้อครับเด้อ สุดท้ายนี่ขอให้ FC สู่ผู้สู่คน มันหมาน เฮงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม